คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็มาในยามบ่ายบ้างนะครับ ทุกคนก็เล่นอยู่ในเวลาบ่ายสองนะครับผมก็มีคนดูนะครับขอมานะครับว่า สวัสดีครับจานขอเกม Money Train สอง ค่าย Relax หน่อยครับจานจัดไปครับผมก็มา Money Train สอง นะครับสำหรับเกมนี้มาดูกันนะ ก็เล่นอยู่ในเวลาบ่ายสองโมงพอดีนะครับ ทุกคนก็อาจจะมีอ่านาทีสองนาทีหักลบกันนะครับ ทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะก็จะบอกเป็นตัวเลขกลมๆไปเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาห่างกันไม่นานนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนขอมาจัดไปครับผม เล่นแบบเปิดเสียงโอเค เปิดเสียงนี่ครับนี่นะครับเนี่ยอาจจะเกินมาหนึ่งนาทีนะครับ ทุกคนตอนเล่นนะสองนาทีแล้วตอนนี้โอเคไม่เป็นไรครับ ทุกคนก็มาในทุนเก้าร้อยบาทนะ ก็เดี๋ยวลองเอา bet อะไรก่อนดีครับ bet สิบละกันนะเลขกลมๆโอเค มันไม่มีนะ bet สูงสุด หนึ่งพัน นะครับผมที่อ่าเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับ ทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เกมนี้ผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ หรือยังไม่เคยเล่นก็จำไม่ได้แล้วนะ <laughs> พอหลายๆเกมเข้าก็เริ่มจะจำไม่ได้แล้วครับทุกคน เอาอะไรครับเนี่ยอ๋อโทโบกดตรงนี้นะ อันนั้นมันเป็น auto เนาะโอเคเดี๋ยวมันมีซื้อ free spin ด้วยนี่นะ เดี๋ยวผมซื้อ free game ไปเลยแล้วกันนะทุกคน เหลือแปดร้อยแล้วกันเนาะ จัดไปอ๋ออ๋อตรง bet แปดร้อย bet แปดซื้อไปเลยทีเดียวทุกคนไปครับ ลุย เออเฮ้ย เอามีโบนัสสองอันแล้วก็ได้แม่เหล็กอันหนึ่งคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะทุกคน มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเค เอ้า มาถึงก็ดูดก่อนเลย อ๋อ จะดูดตัวคูณที่ลงมาอยู่ในอยู่ในตารางนะครับทุกคน โอเค สวย เฮ้ย มีอะไรมาอีก เออ คูณบวกยี่สิบเอ็ด คูณไปอีกครับ อ๋อ หูย ถ้าอย่างนี้ โอ้โห แต่ได้แค่นี้ คูณเจ็ดเจ็ดนะครับทุกคน หมดการหมุนแล้วนี่ถ้าหมุนเต็มช่องนี่ไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะแตกยังไงนะทุกคน แต่น่าจะขาดทุนนะ ก็เอา bet มาคูณกับตัวคูณนะครับทุกคนว่าได้เท่าไหร่เนาะ bet เรา bet เท่าไหร่ แล้วก็เอามาคูณกันว่าได้ตัวคูณเท่าไหร่ก็เอาไปคูณ โอเค ก็จบไปที่หกร้อยนะครับเมื่อกี้นะทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวซื้อเท่าไหร่ดีอะปั่นไปก่อนแล้วกันเนาะ เออ ดอกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ซื้อ bet แปดไม่ได้แล้วอ่ะหกร้อยมันก็ต้องซื้อ bet หกเอ้า ได้ดอกนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองเลยเหรอ โอ้โห งามแท้ จัด bet แปดต่อดิครับแบบนี้ รอบนี้มีแต่โบนัสนะครับทุกคน โหเมื่อกี้เสียดายไม่เหล็กมานะ แต่ว่าตัวคูณลงมาแป๊บเดียวนะครับทุกคน มา มาดูอันนี้กันแล้วกันนะว่าธรรมดาธรรมดาจะได้เท่าไหร่นะครับ ไม่มีแม่เหล็ก คูณสี่แล้ว เฮ้ย โอเคสวย คูณแปดแล้วครับ โอ้โห คูณสิบมา คูณยี่สิบมาครับ ตอนนี้ เอาแล้วไง เอาระเบิดไปหนึ่งช่อง เฮ้ย เอามาแล้วครับ คูณสี่สี่แล้วนะ สี่สิบห้า เปิดอีกหนึ่งช่องครับ อีกหนึ่งหมุน ขอให้มา เออ มาวะ สี่สิบหกแล้วครับทุกคน รวบก็ให้ เอาได้อะไรอ่ะเนี้ย โอ้โห คูณอีกสี่สิบเจ็ดเป็นเก้าสิบกว่าแล้วครับทุกคน แล้วก็อะไรมาอีก แล้วก็ reset บวกการหมุนเพิ่มเป็นสี่ครั้งนะครับทุกคน พลาดได้แค่สี่ครั้งนะครับ ตอนนี้ขึ้นร้อยแล้วครับทุกคน มาดิ มาดิ อะไรอีกเนี่ย เออ ตัวคูณบวกอีกสาม ร้อยแปดสิบแล้วทุกคน มาว่ะ เฮ้ย จะเต็มช่องแล้วว่ะ โคตรสุดเลย ร้อยแปดแปดแล้วครับ เอามาร้อยแปดเก้า โอ้โห เลขสวยครับเนี่ย ขาดแค่สี่ช่องเท่านั้นนะครับ เต็มกระเบื้อง โอ้โห หมดแล้วครับทุกคน คูณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เชื่อไม่เชื่อต้องเชื่อทุกคน epic win ไปนะ ดอกนี้พันห้านะครับ หนึ่งห้าหนึ่งสอง โอ้โห สงสัยจะพอที่พันห้าแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวปั่นเศษด้านหลังต่อไปต่อแล้วกันเผื่อได้เพิ่มนะครับ โอ้โห อันนี้คือผมได้เยอะไหม ผมเองน่าจะไม่เคยเล่นนะเกมนี้ครั้งแรกนะครับเนี่ย ก็สำหรับคนที่ขอมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เล่นช่วงบ่ายสองนะ bet แปดได้พันกว่า โอเคอยู่ครับทุกคนกำไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าถอนพันห้ากำไรอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ กำไรก็อยู่ประมาณหกร้อยนะครับทุกคนก็พอสมควรอยู่นะ โอเคพันห้าแล้วครับทุกคนไม่ได้เพิ่มก็เอาเท่านี้แหละ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ที่ได้ใจเลยคือคูณมาอย่างเยอะ แล้วก็ได้ทั้งแม่เหล็กดูดรอบแรกแล้วก็รอบที่สองนี่ถ้ามีแม่เหล็กนี่ผมไม่คิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คูณร้อยแปดสิบเก้าเกือบสองร้อยอ่ะทุกคน ผมว่าคูณน่าจะเยอะนะแบบนี้ หรือว่าอันนี้ผมได้คูณน้อย แต่ที่รู้ๆเกือบเต็มกระเบื้องนะครับ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมถอนพันห้าแล้วกันสำหรับคนที่ขอมาก็ เอาตามนี้เลยแล้วกันเนาะไม่พูดเยอะนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาบ่ายก็ถอนแต่บ่ายเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันบายครับผม